ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทั้งหลายวันเช้าวันนี้ เป็นวันที่องค์พระเยซูได้สอนเราถึงเรื่องความสัมพันธ์ ปกติแล้วพวกเรานี่มีความสัมพันธ์ด้วยกันนี้บางคนก็จะมีความสัมพันธ์เพราะว่าเป็นมิตรสหายกัน บางคนจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการทำธุรกิจ และก็บางครั้งเราก็มีความสัมพันธ์ในแบบสายเลือดนะ ดังนั้นในชีวิตของเรานี่มีความสัมพันธ์ในหลายรูปแบบวันนี้พระเยซูได้พูดถึงเรื่องหนึ่งที่สำคัญความสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้านี้ สิ่งที่สำคัญก็คือเป็นสายสัมพันธ์แห่งความเชื่อ และถ้าเราเป็นศิษย์ของพระเยซู เราต้องให้ความสำคัญ ในระดับของความเชื่อนี้เป็นอันดับที่หนึ่งเลย ดังนั้นเมื่อเทียบกันพระเยซูจึงได้สอนในตามที่บทพระวรสารนั้นบอกไว้ ดังนั้นถ้าเราในชีวิตนักบวชก็ได้หรือชีวิตฆราวาสชุมชนวัดก็ได้ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นพี่น้องกัน เราได้ก้าวเข้าสู่อีกระบบหนึ่งแล้วและในชีวิตนักบวชชีวิตกลุ่มหมู่คณะก็เช่นเดียวกัน เราเองเป็นศิษย์ของพระเยซูเราต้องไป ให้ ความสัมพันธ์ในระดับของสายสัมพันธ์แห่งความเชื่อความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน